พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูรู้สึกผิดแล้ว ในหลายๆอย่าง ที่หนูได้ทำไป พ่อจ๋าแม่จ๋า บางอย่าง หนูก็ไม่มีเจตนาจริงๆ หนูก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีบาปมีกรรมได้มากขนาดนั้น ว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้คนคนหนึ่งไม่มีความเจริญและไม่ประสบความสำเร็จเลย ไม่ใช่ว่าหนูไม่รู้สึก หนูไม่ฉลาดในการทำเฉยๆค่ะ หนูรักพ่อกับแม่ รักด้วยความเคารพ รักด้วยความจริงใจ พ่อจ๋าแม่จ๋า ยกโทษให้หนูด้วยนะ ให้อภัยในทุกการกระทำ ทั้งใหญ่และน้อย ทั้งเจตนาและไม่มีเจตนาของหนู อย่าให้นี่เป็นบาปเป็นกรรมในการขัดขวางภาวะความเจริญของหนูต่อไปเลย หนูขอโทษ ผมขอโทษ ด้วยความจริงใจ พ่อจ๋าแม่จ๋า อวยพรให้หนูมีความสุขความเจริญต่อไปในภายภาคหน้า ให้อภัยกรรมนี้กับหนูนะคะ หนูหมายใจได้การอธิษฐานเป็นอรหันตอธิษฐานจากพ่อแม่ ที่บอกให้หนูเจริญบอกให้หนูสำเร็จ บอกให้กรรมหนูหมด มันก็เจริญมันก็สำเร็จเช่นเช่นดังที่พระพุทธเจ้าตรัสจริง พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูรักพ่อกับแม่ครับ
อยากบอกที่แล้วมาผมเสียใจ อยากย้อนเวลากลับไปแก้ตัวอีกครั้ง จะไม่ทำให้วุ่นวายใจ จะเชื่อฟังจะไม่ทำให้แม่เสียใจ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจยังไม่สายเกินไป